ไม่คุยกันเองเลย
อ่านะครับ
อะไรของพวกมึงกันสองคน
อันดับแรกนะครับ การนวดขานะครับ
โอ้ดื้อเหลือเกิน
อันดับแรกเลยนะ ถ้าให้เขานอนคว่ำนะครับ ถ้าเตียงนะครับ เตียงไม่ใช่เตียงแข็งอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นเตียงที่เป็นเบาะเนาะ ให้เขานอนคว่ำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเตียงลักษณะนี้นะครับ เวลาเรานวดไปเนี่ยหัวเข่าจะกดนะครับ จะถูกกดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหา
กางเกง
หมอนรอง
นะครับ หา
กางเกงมึงยังไงวะ
อะไรมา support นะครับ เช่นนะครับทำผ้านะครับ เป็นลักษณะ คอย support ตรงบริเวณนี้นะครับ เนาะลักษณะนี้นะครับ ช่วยนะครับ support ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเตียงที่มีตัว support อยู่แล้วนะครับ เป็นฟองน้ำคุณก็ไม่ต้องทำแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับ คุณก็ลงน้ำมันก่อน
อันนี้เรียกว่าอะไร
อ่าท่านี้เรียกว่าอะไร
เพิ่มซึมแบบเป็นนวดใช่ไหม
อ่า superficial นะครับ เป็นการ เทคนิคนี้เป็นการ อ่า จริงผมก็ไม่ค่อยอยากสร้างความคุ้นเคยเขา อ่าเป็นการกระจายน้ำมันนะครับ หลักๆคือเป็นการสัมผัสแรกนะครับที่ที่ที่ถูกตัวเขานะครับ
การกระจายน้ำมัน
แล้วก็เป็นการกระจายน้ำมันให้ทั่ว สังเกตถ้ากระจายน้ำมันเนี่ยมือจะต้องไล้นะครับไล้เบาๆเบาๆที่บริเวณขา นะครับ นะครับ เนาะเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาโฟกัสที่บริเวณ
ตีฝ่าเท้า
ฝ่าเท้านะครับ เนาะบริเวณฝ่าเท้า นะครับ
แล้วจับยังไงอ่ะ
ฝ่าเท้าจะมี เอ็นบริเวณฝ่าเท้านะครับ คนที่มีปัญหานะครับที่บริเวณเท้าไม่ว่าจะเป็นอุ้งเท้าแบนนะครับ นักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่อุ้งเท้าแบน นะบางคนโค้งมากเกินไปนะครับ เวลาที่ทำการวิ่งนะครับไอ้ตรงพังผืดตรงนี้นะครับ มันจะยืดถูกกดยืดออก ยืดออกซ้ำๆกันนะครับ จะทำให้เขามีอาการตึงบริเวณ ฝ่าเท้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงบริเวณฝ่าเท้าเนี่ยเป็นบริเวณที่สำคัญที่เราจะต้องทำการ คลายให้เขานะครับ คราวนี้วิธีการคลายที่บริเวณฝ่าเท้านะครับ นะ การคลายที่บริเวณฝ่าเท้านะครับให้เราใช้มือนะครับ ให้เราใช้มือไล้ลงไปอย่างลักษณะนี้นะครับ อันนี้ล้างเท้า อ่า อ่าลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้มือ นะครับไล้ลงไปลักษณะนี้
หนักไหมครับก็นะ
ค่อยๆนะครับ
จะเบามาหนักหรือว่าหนักก็
อ่า ทิศทางนะครับทิศทางของมันมันจะเป็นสาม ลายลักษณะนี้นะครับ อันนี้คล้ายๆลักษณะของการไล่นะครับ เป็นการดีฟลงไปนะครับ
มันก็ลุกมาดิมันก็มาดูนี่ข้างหลังนะ
นะครับ จากส้นเท้านะครับไปถึงปลายนิ้วนะครับจากส้นเท้านะครับไปถึงปลายนิ้วนะครับไล่ให้ครบ เฮ้ยมันมันดิ้นได้ด้วย อ่า นะครับ เนาะทำอย่างนี้นะครับแล้วเขาจะ คลายตัวดีขึ้นนะครับ
เริ่มรวมกันตรงนี้
ยังไงนะครับอาจารย์อย่างเงี้ยเอาไม่ใช่
อ่าเสร็จแล้วนะครับบางคนนะครับอาจใช้
ไม่แน่นอันเนี้ย
apply เทคนิคใช้กำปั้น
ทั้งคืนทั้งคืน
นะครับกำปั้นทำไง ลง ไล่ นะครับ ทีเดียวปะทีเดียวได้ครบเลย นะครับ ทีเดียวได้ครบเลย
อันนี้หน้าไม่ใช่อันอันนี้ไม่ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นบริเวณฝ่าเท้านะครับมีไม่มากนะครับแต่เราต้องมีความจำเป็นที่ต้องคลายตรงนี้ออก
ต่อยกูดีกว่าไหม
นะครับต่อไปนะครับจะเป็นบริเวณข้อเท้านะครับบริเวณข้อเท้าสังเกตว่าข้อเท้าส่วนใหญ่จะพลิกเข้าด้าน
ไม่อยากทำอะไร
เข้าด้านในเพราะว่าลักษณะของ ลักษณะของ กระดูกเป็นไงครับ กระดูกมันโค้งกระดูกมันอะไรขึ้น ลงหม้อหมดแล้วกระดูกมันไงครับ
มัน
โอ้
อ่านมาแล้ว
มันบอกบาง
ทำไมมันทำไมมันไม่ถึงพลิกออกด้านนอกทำไมถึงพลิกเข้าด้านในตลอดเลย
เพราะมันมีไอ้กระดูกกระดูกกระดูกนอกมันยาวกว่ากระดูกใน
อ่าเพราะว่ากระดูกด้านนอกนะครับมันยาวกว่ามันก็ค้ำไม่ให้ข้อเท้าบิดออกทางด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้น
จำไม่ได้ตั้งแต่อนุบาล
นักกีฬาส่วนใหญ่นะครับ
เอ้ย แต่ปีหนึ่ง
ก็จะบิดเข้าด้านในนะครับพอบิดเข้าด้านใน เอ็น นะครับก็จะเกิดการบาดเจ็บ นะครับถ้าเมื่อไหร่นักกีฬามีการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าหรือที่ใดก็ตามห้ามทำการรักษาโดยการใช้การนวดนะครับเพราะการนวดนั้นส่งผลให้เลือดไหลเวียนสะดวกขึ้นนะครับ เกิดความร้อนขึ้นนะครับถ้าเกิดอาการอักเสบแล้วนวด การอักเสบก็ปวดบวมแดงร้อนอยู่แล้วแล้วไปทำการนวดการอักเสบจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณนวดได้โดยใช้ไอซ์มาสซาจก็คือใช้น้ำแข็ง นะครับ เอานี้หลังจากคุณนวดบริเวณฝ่าเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาทำการ นะครับโฟกัสที่บริเวณข้อเท้านะครับถามว่าข้อเท้านะครับจะมีเอ็นรอบนะครับล้อมรอบนะครับ บริเวณข้อเท้าเพราะฉะนั้นให้ใช้นะครับนิ้วนะครับ นิ้วทางด้านนอกเนี่ยนะครับทำการกดไล่นะครับกด บริเวณเอ็นนะครับ เนาะ นะครับด้านนอกด้านในเหมือนกันนะครับก็จะมี เอ็น อยู่นะครับให้เรากด นะครับอ่าให้เรากดนะครับไล่ นะครับ สองด้านนะครับให้ทำการกด นะครับเอ็นที่ล้อมรอบอยู่นะครับ
เจ๊ก็ทั้งสองฝั่ง
อ่ะ นะครับเสร็จแล้ว movement นะครับ movement ข้อเท้าเขานะครับ อ่าจับให้มั่นคงล็อกให้มั่นคงนะครับนะครับล็อกให้มั่นคงลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วค่อยๆ move นะครับเป็นการยืดนะครับ กล้ามเนื้อไปในตัว นะครับ เนาะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราจะ เริ่มทำการ deep stroke นะครับก็คือการไล่คราวนี้ลักษณะการ deep stroke ของขาด้านหลังนะครับให้เราใช้มือที่อยู่ทางด้านนอกนะครับวางด้านบน นะครับวางด้านบนมือที่อยู่วางอยู่บริเวณปลายก้นของเรานะครับปลายเท้าของเขาเนี่ยนะครับวางด้านล่าง ทำไมถึงต้องวางลักษณะนี้ทราบไหมครับ ทำไมทำไมไม่วางอย่างนี้ ทำไมถึงวางอย่างนี้ทราบไหมครับ
เราได้ลงน้ำหนัก ได้ดีกว่า
อ่าทำไมทราบไหม ถ้าเรา deep นะครับ deep เขาลงไป เราจะไล่ขึ้นมานะครับที่บริเวณข้อพับ นะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆไล่ไล่มาแค่ข้อพับก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันดับแรกไล่ที่มาถึงข้อพับนะครับการวางมือนะครับเหมือนกันถ้าเรานวด ที่ขากล้ามเนื้อจะมัดเล็กกว่าหลังมือของเราก็ต้อง โอบนะครับให้รอบนะครับจะไม่เป็นลักษณะนี้ นะครับโอบนะครับผ่อนคลายนะครับออกแรงนะครับ
มันมาตรงกลางไม่รู้เลย
เสร็จแล้วนะครับ ให้ไล่ขึ้นไปนะครับถึงด้านบน
เสียวเก่ง
เห็นไหม เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ่าถ้า จริงๆแล้วนะครับ อ่าดูดีๆนะ
วันนั้นก็
ผมไล่ขึ้นมานะครับถึงก้นนะครับ
ขวาไว้ข้างล่าง
อ่ารู้ยังครับทำไม
เออได้ทั่ว
อ่าถ้าผมเอาข้างในไว้ข้างบนเป็นไงครับ
ไม่ได้
ลองก้นเลยนะ
เอา
ถึงลองก้นเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เอามือที่อยู่ด้านนอกนะครับทำลักษณะนี้แล้วพอขึ้นไปปุ๊บ ข้างบนมันจะวิ่งไปถึงก้นมือจะวิ่งไปถึงก้นบริเวณนี้นะครับแล้วข้างล่างก็จะปาดบริเวณร่องนี้พอดี
แล้วตรงมันข้างก็เหมือนกันสลับกัน
ครับ
ไปมาเดิน มีโคน เดี๋ยวต่อยัง
นะครับเพราะฉะนั้นไล่ไล่ขึ้นไปนะครับครึ่งหนึ่ง
ทีละครึ่งทีละครึ่ง
นะครับเสร็จแล้วคุณก็ไล่ขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ
เอาทีนี้ได้เต็มเลย กระโหลกเจอแล้ว
อ่านะครับอันนี้ไล่ยาวนะครับไล่ยาว เทคนิคนี้นะครับจะทำให้เราทราบว่าเขาเนี่ยมีการตึงที่ตรงไหนนะครับเราก็ลงน้ำหนักให้มากขึ้นนะครับ อย่าลืมว่า ถ่ายแรงนะครับเมื่อมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้เราถ่ายแรงไปทางด้านหน้าบางคนตอนนี้ปัญหาคือไปข้างหน้าแต่ตัวอยู่เฉยๆคือไปลักษณะนี้ นะครับบางคนไปแล้วตัวก็ค่อยๆขยับนะครับไม่สมดุลกัน นะครับบางทีกลับมาแล้วแต่ตัวยังไปอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นไปนะครับพร้อมนะครับกันลักษณะนี้ นะครับหลังให้ตั้งตรงนะครับ ลักษณะนี้เราจะไม่ออกแรงเลยนะครับแต่เมื่อไหร่เราเป็นลักษณะนี้ บางคนก็ยืนชิดนะครับ อันนี้คือจะทำให้เรา เหนื่อยเร็วนะครับแล้วก็จะทำให้เราปวดหลังคือหลังเราจะ ยังไงครับ งอแล้วก็ เหยียดงอแล้วก็เหยียดตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้กล้ามเนื้อขานะครับ
เราจะสควอตไปด้วยไง
แบบนี้
ค้างไปด้วย
นะครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้นะครับ การคลายที่หนักมากขึ้นนะครับให้เราใช้การ แล้วแต่คุณเลยนะครับ
นี่แบบ
ผมเริ่มใช้การ
พม่า
Palmar needling ก่อนนะครับคือให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยคลายตัวก่อน
แล้วแล้วแล้วแต่ที่บอกแล้วแต่นี่คือใช้
นะครับ
อันไหนก่อนก็ได้
อ่าทุกอย่างที่เราทำเราต้องมีเหตุผลอธิบายนะครับว่าทำไมถึงทำแบบนี้ นะครับ อันนี้คือกล้ามเนื้อน่องนะครับต่อจากกล้ามเนื้อน่องคือเอ็นร้อยหวายนะครับตรงนี้นะครับ
หลับไปแล้ว
ตรงนี้นะครับจะมี จุดกดอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับอยู่บริเวณน่องของเราจะเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วก็จะมีเอ็นร้อยหวายต่อลงไปแล้วตรงที่จุดนะครับของน่องตรงนี้นะครับให้เรากดลงไปตรงนี้จะช่วยในการคลายพวกตะคริวนะครับตะคริวที่เกิดขึ้นตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุดปุ๊บเราก็ นวดนะครับเน้นมากขึ้นนะครับ ตรงที่มีการปวดนะครับก็คือตรงนี้แหละนะครับ นะ
แล้วตอนเป็นตะคริวนี่เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับ ยืดแล้วก็ช่วยกดยืดส่วนใหญ่อาจารย์จะยืดแล้วก็กดตรงนี้นะครับแป๊บเดียวตะคริวก็หาย
ตรงไหนนะ
อ่า
ต่อที่มันต่อเอ็นร้อยหวายกับ
ใช่
นี่ไงตรง
ปลายกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ นะครับ มีเอ็นร้อยหวายต่อมาแล้วก็แยก น่องแยกทางกันสองฝั่งนะครับจุดสามแยกตรงนี้พอดี
ทำแยก
เนาะ ตรงนี้กดลงไปเนาะก็จะเจอ
ทางสามแพร่ง
นะครับ
ของตัวอาจารย์
ลูกนะครับ
อ๋อเจ็บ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 